สวัสดีครับ ผมชานุกฤต เธียรกัลยา ในนามของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน เข้าสู่โครงการ เปิดประตูการค้าสู่ตลาดแอฟริกาและตะวันออกกลางปีที่ สอง ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ครับ สำหรับโครงการของเราในครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นมาเพื่อให้ผู้ประกอบการไทยของเราทุกๆท่าน ได้เล็งเห็นถึงโอกาส ความท้าทาย รวมถึงกลยุทธ์ครับในการเจาะลึกเข้าสู่ตลาดในภูมิภาคนี้ นอกจากนี้ครับเราอยากให้ผู้ประกอบการของเราทุกคนได้เห็นถึงศักยภาพในการขยายธุรกิจ ไปสู่ตลาดที่มีศักยภาพ อย่างตลาดแอฟริกาและตลาดตะวันออกกลาง และเพื่อให้ทุกๆท่านได้เห็นถึงภาพรวมของโครงการ ทางเราได้จัดเตรียม วี ที อาร์ เปิดโครงการของเราไปชมพร้อมๆกันครับ
ช่วงนี้นะครับ
ผมขออนุญาตสรุปสิ่งที่ท่านกงสุลกิตติมศักดิ์นะครับ ได้พูดคุยกับพวกเราในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ได้เต็มเปี่ยมไปด้วยเนื้อหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างแรกคือในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็เทคนิคในการเจาะตลาด ผมอยากจะให้เป็น acronym ง่ายๆ คือคำว่า sparkle sparkle คือการที่เราเปล่งประกายออกมานะครับ ตัว S คือ small packaging ครับ ใช้ packaging เล็กๆนะครับ ต่อมาตัว P คือ promotion strategy ใช้ตัว promotion strategy ที่จะช่วยดึงดูดกลุ่มลูกค้า ตัวต่อมาคือตัว A ครับ assured quality and certification เรายังคงเน้นในเรื่องของสินค้าที่มีคุณภาพ และในเรื่องของ certification ตัว R ครับ relationship building สร้างความเชื่อใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตัว K ครับ know your customer รู้จักลูกค้าของเรา long term growth plan วางแผนระยะยาว และสุดท้ายครับ E expansion to traditional and new market เราจะต้องมีการวางแผนทั้งในตลาดแบบดั้งเดิม และตลาดแบบใหม่ทางด้านของเทคโนโลยีทั่วไปนะครับ และนั่นคือ key concept ของการบรรยายในหัวข้อนี้นะครับ Sparkle การส่องประกาย
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือในช่วงแรกก่อนนะครับ ขอบพระคุณคุณจารุนมากๆครับ
วันนี้พูดแบบว่าเห็นภาพเลยครับว่าตลาดอิรักนี่จริงๆแล้วเป็นโอกาสที่มีศักยภาพสูงมากๆ ที่อยากจะให้ผู้ประกอบการไทยของเราทุกท่านพิจารณานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Modern Trade เอยหรือว่าโอกาสทางธุรกิจที่มีอยู่มากมายตามที่ท่านได้บอกนะครับเอาละครับ ตอนนี้เราขออนุญาตจะไปเปลี่ยนความสนใจไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์กันบ้าง กับบริษัทกรไทยครับ นี้อยากจะขอสอบถามคุณวัชรลักษณ์ครับว่าจุดเริ่มต้นของบริษัทกรไทยในการทำธุรกิจในการส่งออกไปที่ประเทศอียิปต์เนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงครับ อูเดี๋ยวผมจะกลับมาถามประเด็นนี้อีกเพราะว่ารู้สึกว่ามีความน่าสนใจแล้วก็เทียบกับทางอิรักด้วยนะครับ ทีนี้เรามาลองถามคุณมูฮัมหมัดกันดีกว่าครับ Hello Mister Muhammad, are you still there? Hello? Yes, you can unmute and see he's the owner of the Asian supermarket. Hidai, hello?
Yes.
Yes. So now, what time? What time is it over there?
Uh, seven o'clock.
Seven o'clock in the morning. Well, thank you so much for waking up so early to join us here. All right, so my question is, which types of Thai products are the most interest in, in, in your market, in the market? So what would be the popular Thai product there?